ฮัลโหลค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ แซมมี่เองนะคะ เอส ที ศูนย์ แปด ศูนย์ จากโครงการ A Star is Born นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นการส่ง homework รอบที่ สอง นะคะ หลังจากที่แซมได้ไปทำการเวิร์กช็อปใน week ที่ สอง มาเรียบร้อยแล้วค่ะ บอกก่อนเลยนะคะว่าใน week นี้เป็น week ที่สนุกมากๆ แล้วก็เหนื่อยมากๆเลยนะคะ มันเหมือนเป็นการได้ unlock ความเป็นตัวเองออกมาแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ รวมไปถึงการบ้านในรอบนี้นะคะ บอกเลยว่า challenge สุดๆค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าแซมจะต้องพูดตาม dialogue ที่ได้รับมาแบบเป๊ะเป๊ะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ห้ามหลุดแม้แต่คำเดียว แล้วก็ห้ามพูดนอกเหนือจากบทด้วย ยิ่งต้องเล่นควบคู่ไปกับอารมณ์ของบทนั้นนะคะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ว่าก่อนไปชมคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าใครชื่นชอบแซมนะคะ ก็อย่าลืม boost คะแนนให้แซมด้วยนะคะ เดี๋ยวแซมจะทิ้งลิงก์ boost ไว้ใต้แคปชั่นนี้นะคะ ยังไงก็มา boost กันเยอะๆนะคะ เล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปพร้อมกันเลย ไปชมกันเลยค่ะ
ทำอะไรอยู่
ดูไม่ออกเหรอ
คิดว่าออกนะ
มันน่าจะดูชัดมากนะ
เธอไม่น่าทำ
ฉันรู้
ฉันหมายถึงเธอไม่น่าเริ่มทำเลย
เธอน่าจะคิดได้นะ
นี่เป็นเพราะที่ฉันทำเหรอ
ใช่นิดหน่อย แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่
ให้ฉันแก้ตัวได้ไหม
ฉันก็คิดไว้อยู่แล้ว
เธอหยุดทำไอ้นั่นก่อนแล้วตั้งใจฟังได้ไหม
เธอไม่รู้จักคำว่าไม่ใช่ปะ
ฉันบอกให้เธอฟัง
ฉันบอกว่าไม่จบนะ